Got to the same place.
สวัสดีจ้า วันนี้มาร้านไทยจ้า มาร้านป้ารุจีอีกแล้ว เมืองบาฟนะจ๊ะ
What was that? Maybe not. Got to
ของลงเมื่อวานนี้มื้อนี้วันพุธพี่น้อง ของลงเมื่อวานนี่หมดแล้วล่ะวะ ลงกับลงก็เกือบหมดละ คนเอาหมดแล้วมีมังคุดพร้อมตอนนี้ มะขามอ่อนบ่นี่ เห็ดกระด้าง กระถินอ่อน มะละกอนะจ๊ะ วันนี้จะมะละกออยู่ มื้อนี้เสียบบักหุ่งอยู่จ้ะ อยากกินบักหุ่ง พริก มีพริกขี้หนูนำเด้พี่น้อง พวกนี้พวกของแห้ง
I have the black one though.
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะมาซื้อเด้อพี่น้อง เมืองบาฟจ้ะ บาฟสปา อยู่ติดใกล้ๆกับโรงพยาบาล เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวก่อน เส้นมันมีหลายรุ่นเด้พี่น้อง มีรุ่นเล็ก มีเดียม แล้วก็ใหญ่
I know, yeah.
เราไปกินรุ่นนี้มันค่อยแซ่บ
Just one you can get them uh,
รุ่นนี้
food
นี่รุ่นนี้ดีวะ รุ่นมีเดียม
see, there is
รุ่นน้อยดีกว่า ขนมจีน สักสองห่อมา มาช็อปกันจะได้หยังได้ขนมจีน
I don't know, sometimes they do have uh,
ปลาร้า
more frozen stuff.
เดี๋ยวเพิ่นสิออกของอยู่พี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึง
Oh, videoing herself. Cheese. Yeah. Black
ปลาร้าปลาร้าจ้ะปลาร้า อืม
What?
ใช่
You haven't got this one.
Every every other one. Yeah, I think it's all actually.
What about three
Yeah.
What's that?
Look at the red man.
Yeah, true.
Yeah,
Yeah. And mango. Very good, very good.
Wait, did you get any garlic?
Yeah, but
Only got a little bit left.
ข้าวสวย หน่อไม้ไม่มีเหรอหน่อไม้กระป๋อง เป็นหน่อไอ้ไทเกอร์อะ
ไทเกอร์ไทเกอร์เอ่อมันหมดแล้ว
หมดละใช่ไหมไม่เป็นไรจ้าถ้าหมด
มีแต่ตรงนั้น
กระป๋องเล็กเหรอ
กระป๋องเล็กปักของจะลงวันนี้นะ
เอ้าเมื่อวานของยังไม่ลงใช่ไหม
ผักลงเมื่อวาน
อ๋อ อยากได้กับไทเกอร์กระป๋องแบบเนี้ย
ค่ะ เดี๋ยวนึกว่าวันนี้มา โอ้ ตรงนี้มีแต่อย่างนี้
นี่แหละ
อ่า
นี่แหละนี่ไงไทเกอร์
ค่ะ
หน่อไม้กระป๋อง ได้หน่อไม้กระป๋องอันนี้ผักดองกระป๋องตานกพิราบ เอาไว้ใส่ตับปลา
Yeah, it's not
มีดองหวานกับดองเค็มนะครับนกพิราบ จะเอากลับบ้านได้ไหมเนี่ยพี่ลิลลี่
Oh.
มีมะละกอลูกหนึ่ง เดี๋ยวอาหารทะเลที่นี้เดี๋ยวว่าจะเอาอะไรมั่งเนี่ยลืมไปแล้ว ขาดไม่ได้คือแป้งนัว เออเดี๋ยวก่อนนะว่าจะเอาอะไรมั่ง แล้วเสียวอีหยังเนาะ
Oh yeah. Get me through
Hello?
Somewhere you see.
อืม
Very last time.
Hello, can I help?
น้ำปู
Okay,
เอาวางไว้ก่อนขี้คร้านยกพี่น้องมันหนัก โอ้ยยังไงได้แล้วผักกระเทศ กระถินริมรั้ว
You don't want it to be mixed up. You put solid and then a liquid. You put the solid one first, crush it, and then liquid after.
เม็ดกระถินจ้า
And then
Oh, I know what we need.
Yeah, gorgeous.
Try this.
There's one.
Do I need poppadom?
The green, the green one, really nice. Or the chocolate one if there's any left.
Yeah. Pandan, yeah. Pandan. Matcha. Mm.
It's ube.
Ube, what, what flavour?
It's, it's sweet. It's um Filipino, but um, it's like it's just it's a, the flavouring of it.
Oh, okay.
Yeah.
Mm, never heard of that. What those? Those what? Try this. That nice big. Got little green Thai paste.
What's that?
Little green Thai paste.
ปูปูม้า แล้วก็อันนี้ก็กุ้ง
Yeah, that's got a little bit left.
Thank you.
ปูม้ากุ้ง ส่วนนี้เป็นอาหารทะเล เป็นพวกปลาพวกปูพวก
I might have got my
อาหาร
Yeah, yeah.
แช่แข็งนะ จ๊ะ
I know, yeah. We both want each other up though. We both do it. You definitely now.
Oh yeah.
I know, but she said it was in the bottom of the bag.
มะกอก มะกอกนา
Uh.
I didn't want to get it out of the bag then, because
มะกอกใส่ตำหุ่งจ้ะ
I
หนึ่งได้แล้วนี่
You don't yeah. I, I
พอจะเอาเมื่อได้บ่พี่น้องครับ
the way I think the charging
กระถุงอยู่ในกระถุงอีก
at the moment it's fine.
ถุงหนึ่งพุ่นเด้ว่างอยู่พุ่นนี่อยู่ในแคชเชียร์เพิ่นพุ่นน่ะฝากเพิ่นไว้พี่น้อง สองกระเป๋าพุ่นน่ะ
Forty-two pounds forty p, please.
He's um really famous
ตู้นี้เป็นพวก
YouTuber, Thailand.
ตู้นี้เป็นติ่มซำค่ะ
Thailand.
เป็นพวก
Yeah, this is his video.
ขนมจีบ พวกของหนึ่งหนึ่งต้มต้ม
Yeah, you might be on the YouTube.
ค่ะ อันนี้กุ้งแบบเอาแกะออกแล้วสำเร็จรูป อันนี้ปลาหมึกปลาทู อันนี้ปลาทูปลาทูยังไม่ได้หนึ่งด้วยนี่ อันนี้ปลาทูสด อันนี้ปลาปลาเอียงบุของเวียดนาม อันนี้ก็กุ้ง นี่ก็ปู นี่ปลาหมึก ปลาเค็ม เห็ดหอม ส่วนพวกนี้ก็เป็นติ่มซำ พวกขนมจีบ พวกซาลาเปา พวกอะไรจ้ะตู้นี้ก็จะเป็นลูกชิ้นไส้กรอกอย่างประมาณนี้ล่ะ มาลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นโน่น ลูกชิ้นนี่ อันนี้ฟิชบอลนี่ลูกชิ้นปลา เอาก่อน เอาไว้ค่อยแกง
Camera
สวัสดีค่ะ
ไว้ไหนนะ
ส่วนนี้จะเป็นพวกเลือด อันนี้คือสบายนางครับพี่น้อง สบายนาง ตีนไก่ พูนเข้าไปในในพวกตีนไก่สบายนาง พวกเป็ด อันนี้เนื้อเป็ด สบายนาง ตู้นี้ก็จะเป็นพวกข้าวต้มมัดจ้ะ ข้าวต้มมัด อันนี้แช่แข็งด้วยจ้ะ แช่แข็ง ข้าวต้มข้าวต้มมัด อันนี้ข้าวหลาม เอ้ย ข้าวหลามหรือข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพด แล้วก็นี่ยังก่อนนี่ บะจ่างบ่ อันนี้เผือก นี่เผือกจ้ะ เห็นบ่
No, that's five. Five.
พวกเผือกเผือกแป้งห่อสปริงโรลจ้ะ ส่วนนี้จะเป็นข้าวสาร ข้าวสวย ข้าวเหนียว หม้อหนึ่งข้าวหวด
Yeah, it's probably the last one.
โซนนี้จะเป็นพวกถั่วพวกกระทิงแดงเอ็มร้อย ผัก นี่ผักบุ้งจีน ใบกะเพรา โอ้มะละกออยู่นี่มีเด้นี่มะละกอก็ยังอีกอยู่ในตู้นี่ก็มีพี่น้อง คอยว่าเสี่ยวอีหยังน้อ อืมได้ทำนี่แบบพี่น้อง
ต้องบุญเพิ่นไปกิน
จ้า ได้กุ้งได้ปูได้ ได้นี่
สามคนสามสิบพ่อแม่ลูก เอามาสว่างสามัคคี
อันนี้ก็กระสอบหนึ่ง เดี๋ยวเมื่อได้บ่ดิ
อยากให้แม่ลงมาให้
โอเคจ้ะ
แม่จ้ะ
โอเคแล้วเด้อพี่น้องไปก่อนเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe นะจ๊ะบ๊ายบาย
อือฮึ